ในปีนี้แบรนด์ Longines ครบรอบ 190 ปี เขาออกคอลเลกชันใหม่จะเป็นอย่างไรมาดูกัน สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับนาฬิกาที่อยู่ในมือผมเรือนนี้ และที่อยู่บนข้อมือของผมเรือนนี้ มีชื่อรุ่นว่า Master Collection ครับ มีรายละเอียดอย่างไรก่อนอื่นจะต้องกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมก่อนเลยนะครับ Longines นั้นมีอายุครบ 190 ปีพอดี ถ้าพูดถึงปณิธานของแบรนด์ Longines นั้นเราพูดว่า Elegant is an attitude และประกอบไปด้วย 3 หลักใหญ่ๆ 1 Traditional เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ที่สุดเรียกว่าลำดับที่ 4 ของโลก ลำดับที่ 2 Performance เป็นการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งลำดับที่ 3 Elegant ความหรูหรารวมกันทั้งหมด 3 ข้อหลักเราเรียกกันว่า Elegant is an attitude อันนี้เป็นแบรนด์ที่แข็งแรงของโลกเลยนะครับ ในข้อมือของผมนะครับเป็นนาฬิกาเรือนผู้ชายใช่ครับ มันคือ Master Collection นาฬิการุ่นหนึ่งที่มีเอกลักษณ์เป็นแบบฉบับสไตล์ของ Longines หน้าปัดจะต้องเป็นสีเงินบาริคอนเป็นเอกลักษณ์และก็มีการแกะลายบนหน้าปัดของเขาอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดๆ เอกลักษณ์ของเขาคือบาริคอนสำหรับเรือนนี้มาพร้อมกับหลักเวลาที่เรียกว่า Blue Steel และตัวเลขหลักของเขาเป็นอาราบิกนะครับ แต่ว่าเขามาพร้อมกับฟังก์ชันที่เป็นข้างขึ้นข้างแรม หรือเราเรียกกันว่าเป็น Moon Phase เขาออกคอลเลกชันออกมาแบบนี้ครับ เรียกว่าเป็นผู้ชายและผู้หญิง เพราะฉะนั้นการออกแบบนาฬิกาแบบ 2 เรือนเนี่ยเพื่อใส่เป็นคอลเลกชันผมก็จะเปรียบเทียบให้ดูก่อนความแตกต่างของผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับนาฬิกาคู่นี้นะครับมาพร้อมกับขนาดตัวเรือนที่อยู่บนข้อมือของผม 40 มิลลิเมตรและตัวนี้ 34 มิลลิเมตรแล้วก็ตัวเรือนของเขาเป็น stainless steel แล้วก็มีการขัดแบบเงานะครับ เรียกว่ามันมีการสะท้อนแสงมีความเรียบหรูในแบบที่เขาควรจะเป็น กระจกของเขาเป็น sapphire มีค่าความแข็งกันรอยขีดข่วน วิธีการดูเวลาง่ายมากเลยครับ เป็นวินาที นาที ชั่วโมง และในตำแหน่งของ 6 นาฬิกานั้นมีความพิเศษมาพร้อมกับฟังก์ชัน ในแบบที่อดีตนั้นมีความสำคัญกับผู้คนเป็นอย่างมาก เป็นการดูเวลาแบบข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองนะครับ ความสำคัญของในอดีตนั้นยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันบนข้อมือของผมนะครับ และนาฬิกาเรือนนี้ด้วยเป็นขนาด 34 มิลลิเมตรสำหรับผู้หญิง นาฬิกาที่อยู่บนข้อมือของผมที่บอกไปว่าเป็นหน้าปัดสีเงินบาริคอนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเป็นหน้าปัดสีมุก คือหน้าปัดมุก Mother of Pearl และหลักเวลาของเขาก็จะแตกต่างกับนาฬิกาของผู้ชายด้วยนะครับ มาพร้อมกับหลักเวลาที่เป็นเพชร ในจำนวนเพชรที่อยู่บนหน้าปัดเรือนนี้นะครับ มีทั้งหมด 12 เม็ดนะครับที่เขาให้มา แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือเหนือตำแหน่ง 6 นาฬิกาเขาบอกฟังก์ชันที่เป็น Moon Phase เขาบอกวันที่ในตำแหน่งของวงรอบขอบของพระจันทร์ นาฬิกา2เรือนเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้ใส่คู่กันในแบบที่มีความหวานและมีความ grand ของผู้หญิง ควบคู่กับความ elegant นาฬิกาเรือนนี้มีมะยมปุ่ม control เวลาคือการปรับตั้งเวลาเป็นแบบปุ่มเดียวอยู่ตำแหน่งด้านข้าง เป็นสัญลักษณ์ที่มาพร้อมกับนาฬิกาทรายติดปีกอยู่บนสัญลักษณ์ของตำแหน่ง crown หรือมงกุฎมาพร้อมกับสายหนัง alligator บนข้อมือของผม วิธีการใช้หรือการคัดสรรประเภทของหนังเนี่ยก็มีความสำคัญด้วยนะครับ Longines นั้นเลือกใช้หนังจระเข้ที่เป็น alligator พร้อมกับเย็บด้ายสีขาวที่ match กับหน้าปัด และที่สำคัญนะครับ การใช้ระบบบานพับหรือพับล็อกของแบรนด์ Longines ในรุ่นนี้นะครับ เป็นบานพับแบบ triple lock เรียกว่าล็อก 3 ชั้น ถ้าคุณใส่เนี่ยเขย่ามือหรือคุณทำอะไรที่เป็นลักษณะของการใช้ความรุนแรงเนี่ยมันก็ไม่หลุดออกจากข้อมือของคุณอย่างแน่นอนนะฮะ ทีนี้เรามาดูกลไกการทำงานของนาฬิการุ่นนี้นะครับ แน่นอนครับเขามากับเครื่อง Caliber L899 ซึ่งเป็นกลไกอัตโนมัติ ลิขสิทธิ์ของ Longines และเขามาพร้อมกับ Silicon Balance Spring หรือเรียกว่าเป็นวิธีการกันสนามแม่เหล็กในแบบที่ Longines เขาใช้สำรองพลังงานได้ถึง 3 วันหรือ 72 ชั่วโมง และเขามาพร้อมกับด้านหลังที่ถูกเปลือยโชว์เครื่องและมีการขัดแต่งกลไกในแบบที่เนียบมากเลยนะฮะ ในความหลากหลายบนหน้าปัดของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำบาริคอนมาพร้อมกับเลขโรมัน และบนข้อมือของผมเป็นสีเงินบาริคอนเลขอาราบิก และยังมีสีน้ำเงินด้วยนะครับ เป็น index ที่เป็นหลักแบบเพชรนั่นเองนะครับ ในคอลเลกชันของเขาเนี่ยมีความหลากหลายให้คุณได้เลือก ในราคาคู่กันของรุ่นนี้นะครับสำหรับเรือนผู้ชาย 86,200 และนาฬิกาเรือนนี้สำหรับผู้หญิงนะครับ 11,800 เป็นราคาที่คุณลงทุนได้ เพราะว่านาฬิการุ่นนี้ใส่ได้ทุกวันทุกเวลาและทุกโอกาส ส่วนคนที่สนใจในการสั่งซื้อนะครับ ราคาที่ผมได้พูดไปมาพร้อมกับการรับประกัน 5 ปี ผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ดังนี้นะครับ เว็บไซต์ Facebook Line Official รวมถึงห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ถ้าคุณสนใจนาฬิกาสักเรือนนึงนะครับ แล้วคุณกำลังมองหานาฬิกาที่ลงทุนได้ มีการรับประกันที่มากถึง 5 ปี มีระยะเวลาของการใช้งานที่คงทนมาพร้อมกับ story ของแบรนด์ที่มากถึง 190 ปี นาฬิกาแบรนด์ Longines ในตระกูล Master Collection เป็นนาฬิกาตระกูลหนึ่งที่คุณสามารถซื้อและเป็นเจ้าของได้โดยผ่านวิธีการง่ายๆที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่มองหานาฬิกาแบบผู้ชายและผู้หญิง มันจะมาพร้อมกับเดือนแห่งความรักใกล้ที่จะถึงอันนี้นะก็เป็นนาฬิกาในตระกูลหนึ่งที่ให้คุณค่าให้ประวัติศาสตร์ ให้ความหรูหราอย่างที่ Longines เขาบอกไปนะครับว่าเป็น Elegant is an attitude มาพร้อมกับ tradition performance และ elegant นะครับ 3 คำเนี่ยเป็นอะไรที่ Longines เขาเน้น และก็คุณค่าที่เขาส่งมอบไปเนี่ยก็คู่ควรกับนักสะสมคู่ควรกับการที่จะเป็นของขวัญ และก็เป็นสิ่งที่แทนความรักความทรงจำและคุณค่าทั้งหมดเนี่ย Longines นั้นเขานำเสนอให้ทั้งหมดเลยนะครับ และหลังจากวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ราคา Longines ปรับขึ้น 5-7% ในตัวต่อๆไปของแบรนด์ Longines นั้น มีนาฬิกาที่น่าสนใจในแบบไหนนั่นเองเราพบกัน Lek Mano